Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ไม่มีสิ่งใดขัดขวางพระเจ้าได้ 1 ซามูเอลบทที่ 14 ข้อ 6 โยนาธานพูดกับคนหนุ่มที่ถือเครื่องอาวุธของท่านว่า มาเถิด ให้เราข้ามไปยังกองทหารของพวกนี้ที่ไม่ได้เข้าสุหงัด บางทีพระยาเวห์จะทรงทำเพื่อเรา เพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่ขัดขวางพระยาเวห์ได้ในการที่พระองค์จะทรงช่วยกู้ ไม่ว่าโดยคนมากหรือน้อย กองทหารฟิลิสเตียดังเม็ดทรายได้ห้อมล้อมโจมตีกองทหารของอิสราเอล ทำให้ซาอูลหวาดกลัว และพวกทหารต่างหลบซ่อนตามถ้ำ ในร่อง ในซอกหิน ในอุโมงค์ และในบ่อ ส่วนโยนาธานบุตรของซาอูล ไม่ได้เกรงกลัวต่อกองทหารของฟิลิสเตียเลย เขาจึงแสวงหาการต่อสู้และชัยชนะ โยนาธานได้แสวงหาการทรงนำและหมายสำคัญจากพระเจ้า ว่าพระองค์จะนำเขาต่อสู้และมีชัยชนะหรือไม่ โยนาธานไม่ได้มองดูศัตรูด้วยสายตาจำนวนมากหรือน้อย แข็งแกร่งแค่ไหน แต่เขาแสวงหาการช่วยเหลือจากพระเจ้า เมื่อเขาได้รับหมายสำคัญจากพระเจ้าถึงชัยชนะเหนือฟิลิสเตีย เขาและทหารคู่กายได้ขึ้นไปสู้รบ แม้มีสองคนก็ตาม พระเจ้าทำให้เกิดแผ่นดินไหวสั่นสะท้าน พวกทหารฟิลิสเตียก็ล้มลง และถูกทหารของโยนาธานฆ่าฟัน พวกเขาทั้งหมด ความเชื่อของโยนาธานต่อพระเจ้านำการช่วยกู้ครั้งยิ่งใหญ่มาสู่อิสราเอล วันนี้พระเจ้ามองหาคนที่มีความเชื่อและแสวงหาพระเจ้าเช่นโยนาธานในโลกนี้ เพื่อจะนำการช่วยกู้ครั้งใหญ่มาถึงผู้คนในเมือง ในประเทศ และในโลก อย่ามองดูที่ขนาดความน่ากลัวของศัตรูของเรา แต่ให้มองดูที่พระเจ้าของเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ